สวัสดีครับ วันนี้ก็มา ดูเหรียญที่ผมกำลังรับซื้อในตอนนี้นะครับ มาดูเหรียญแรกเลยนะครับผม มันเป็นเหรียญ1 บาท พ.ศ. 2542 นะครับ เหรียญนี้ก็ เพิ่งซื้อต่อจาก น้องคนหนึ่งมานะครับ เป็นพ.ศ. 2542 นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูด้านหน้านะครับผม เป็นพระเศียร เอียงนะครับ เกือบตรงครับ เป็นเหรียญพระเศียรเล็กนะครับ ก็ผมรับซื้อนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมี เหรียญ1 บาทพ.ศ.ไหนก็ได้นะครับ ขอให้เป็นพระเศียร เล็ก นะครับ เป็นพระเศียรตรงนะครับ ผมรับซื้อนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีแล้วอยากขายก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับผม ผมรับซื้ออยู่1 บาท 2 เหรียญนะครับ เป็นพระเศียรตรงพ.ศ.ไหนก็ได้ นะครับผม เหรียญ1 บาทเหรียญนี้ก็จะเป็นพระเศียรเอียงนะครับ แต่ อยู่ในพระเศียรใหญ่นะครับผม ถ้าใครมี พระเศียรตรงนะครับ ก็ คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากขายนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะชอบสะสม ออกแนวเป็นพระเศียรตรงนะครับ หรือไม่ก็เกือบ ตรงก็ได้ครับ ครับผม เรามาดูเหรียญที่ 3กันนะครับ เป็นเหรียญ25 สตางค์นะครับ พ.ศ. 2560นะครับ ก็สภาพผ่านการใช้งานนะครับ ส่วนมากผมชอบเป็นสภาพผิวแบบ เดิมๆครับ ผมจะไม่เอาไปขัดให้เป็นสภาพใหม่ครับ เพราะ ผมคิดว่ามัน ไม่ คงเป็นแบบ ดั้งเดิมครับ เพื่อนๆดู ด้านหน้านะครับ เป็นพระเศียรเอียงนะครับเกือบตรงเหมือนกันครับอันนี้เป็นเหรียญของรัชกาลที่10นะครับเหรียญ25 สตางค์ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนมี แบบนี้นะครับเป็นพระเศียรเกือบตรงหรือว่าพระเศียรตรงเหรียญ25 สตางค์ หรือเหรียญ50 สตางค์รัชกาลไหนก็ได้รัชกาลที่9หรือรัชกาลที่10ก็ ถ้าใครมีก็อยากขายแล้วก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ มาดูเหรียญที่4กันนะครับผม นี่จะเป็น25 สตางค์นะครับ ของในหลวงรัชกาลที่10ครับ อันนี้ผมไม่เน้นพศนะครับพศไหนไหนก็ได้นะครับ ขอแค่มีแบบนี้นะครับ เป็นพระเศียรเอียงนะครับ อันนี้ก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก 20% ก็จะเป็นพระเศียรตรงนะครับ เพราะถ้าใครมีเหรียญ25 สตางค์หรือเหรียญ50 สตางค์ครับเป็นของในหลวงรัชกาลที่9ก็ได้รัชกาลที่10ก็ได้ ก็เป็นพระเศียรตรงนะครับหรือไม่ก็เกือบตรงก็ได้ครับ ถ้าใครมีและอยากขายก็ทักมาด้านล่างได้เลยครับ มาดูเหรียญกาญจนานะครับผม ก็ของในหลวงรัชกาลที่9ครับ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนมีแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะครับผม เป็นพระเศียรกลับนะครับ ปกติแล้วเหรียญกาญจนาทุกเหรียญก็จะเป็นพระเศียรตรงนะครับ ใครมีเหรียญกาญจนาเหรียญ1 บาท 2 บาท 5 บาท หรือ10 บาทที่เป็นพระเศียรกลับนะครับหรือ จะเป็นพระเศียรเอียงเกือบกลับ ก็ได้ครับถ้าใครอยากขายก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูทุกเหรียญผมจะเป็น ผิวเดิมนะครับไม่ได้ผ่านการขัดมานะครับ อันนี้ผมรับ ซื้อต่อจาก พี่ๆน้องๆนะผมก็ไม่ได้เอามาทำความสะอาดนะครับก็เก็บไว้เป็นสภาพผิวนี้เลยครับ มาดูเหรียญกาญจนาเหรียญ1 บาทกันครับ อันนี้ผมก็ได้มาจากพี่คนหนึ่งครับ เขา นำเสนอมาผมก็ช่วยซื้อครับ เป็นพระเศียรควงนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยนะครับ ถ้าคนไหนมีพระเศียรเอียงเกือบตรงหรือพระเศียรตรงของเหรียญกาญจนา ทุกเหรียญนะครับกาญจนาทุกเหรียญถ้าใครมีอยากขายก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยครับ ขอเป็นพระเศียรเอียงเกือบตรงหรือไม่ก็เป็นพระเศียร อ๋อไม่ใช่ครับผมพูดผิดครับ ขอเป็นพระเศียรเอียงเกือบกลับหรือเป็นพระเศียรกลับนะครับ ใครมีแล้วอยากขายก็ทักมาด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนเหรียญนี้ก็ได้มาจากพี่อีกคนหนึ่งเหมือนกันครับอันนี้ก็เป็นสภาพผิวที่ยังไม่ได้ ทำความสะอาดนะครับ เป็นเหรียญ5 บาทเป็น รุ่นบางนะครับ เป็นเพื่อนดูด้านหน้านะครับนะ ก็เป็นพระเศียรเอียงครับ แต่ผมยังไม่มีพระเศียรตรงเลยครับเหรียญ5 บาท ถ้าใครมีพระเศียรเอียงเกือบตรง จะเป็นรุ่นเหรียญ5 บาทแบบบางหรือแบบหนา ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีก็ ส่งข้อความ มาด้านล่างได้เลยนะครับ ผมก็รับซื้อเรื่อยๆครับ มันเป็นเหรียญเรือนะครับเรือหงส์ครับ1 บาท อันนี้ก็ได้มาจากพี่คนหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็นพระเศียรเอียงเกือบตรงเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่มีพระเศียรตรงครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีพระเศียรเอียงเกือบตรงหรือไม่ก็เป็นพระเศียรตรงก็ ทักคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยครับ ส่วนใหญ่แล้วผมตอบกลับ ขอไลน์ ID เพื่อนๆไปก็ ไม่ค่อยตอบกันนะครับแต่ส่วน สัก ทักต่อไปสักประมาณ20 คนนะครับให้ ID ไลน์มาสักประมาณสัก5 6 7 คนนะครับผม ถ้าราคาตกลงได้ผมก็รับซื้อนะครับผม นี่เป็นเหรียญครุฑนะครับพ.ศ. 2517ครับนี่เพื่อนๆสังเกตดูผิวครับ น่าจะโดนสารเคมีอะไรสักตัวนะครับที่กัด เนื้อผิวของเหรียญครับ เป็นพระเศียรเอียงเกือบตรงเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญ1 บาทพ.ศ. 2505ครับ อันนี้ผมก็หาเป็นแบบพระเศียรตรงอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีก็ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับอันนี้ผมก็ช่วยซื้อของน้องคนหนึ่งนะครับ ก็ส่งมาแล้วผมก็ ช่วยซื้อไปในราคาไม่แพงนะครับเพราะว่าเป็น เอียงนิดหน่อยครับเป็นพระเศียรเอียงนิดหน่อย ถ้าเพื่อนๆคนไหนก็คุยกันแล้ว ตกลงราคากันได้ผมก็รับซื้อนะครับ แต่มีเพื่อน บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมรับซื้อถูกจาก ถูกจัง ถูกต่างจาก ช่องอื่นจัง อันนี้ก็ พอดีผมมีกำลังซื้อเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ รับซื้อแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ อยากขายให้ ช่องอื่น ก็ ลองนำเสนอช่องอื่นดูนะครับ ส่วนเหรียญนี้เป็นเหรียญขอบ2ชั้นนะครับ อันนี้ผมก็ช่วยซื้อกับ พี่คนหนึ่งนะครับ พอดีเห็น ส่งมาเป็นตัวอย่างนะครับ มาให้ดูก่อนผมก็ซื้อครับ แต่ว่ายังไม่รับซื้อนะครับ เหรียญนี้ผมก็รับซื้อจากพี่เขานะครับ อันนี้ก็เป็นพระเศียร ปกตินะครับ พระเศียรเก่า ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีพระเศียร ตามที่ผม บอกไปตะกี้นะครับ ก็ถ้ามีอยากขายก็ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมก็ตอบส่วนใหญ่ผมก็ ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ตอบว่าขอ LINE ID อย่างเงี้ย ครับผม สำหรับคลิปนี้น่าจะนานหน่อยเพราะว่าผมเอาเหรียญทั้งหมด มารวม เพื่อที่จะ ให้ พี่ๆน้องๆได้รู้ว่าผมรับซื้อทั้งหมดนี้นะครับ เป็นพระเศียร ตามที่แจ้งไปนะครับผม เอาแล้วจะมีอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญ5 บาท ที่กำลังยอดฮิตในการซื้อขายนะครับในตอนนี้เลยนะครับพ.ศ. 2546 น่าจะผลิตแสน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น180,000ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นพระเศียรธรรมดา ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีก็ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมก็รับซื้อเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะชอบผิวเดิมๆนะครับ ยังไม่ จะไม่เอาไปขัดผิว นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มี เพียงเท่านี้นะครับผมโอ้น่าจะเป็นคลิปแรกที่ใช้เวลานานนะครับ ครับผมขอบคุณที่รับชม นะครับผมครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ